สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านคลิปนี้กี้มารายงานราคายางล่าสุดประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 กิโลกรัมละ 60 บาท 50 สตางค์ค่ะ ปรับตัวขึ้น 2 บาท 50 สตางค์ต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 60 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ 63 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาอยู่ที่ 44 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ จบข่าวค่ะ ช่วงนี้ก็ราคายังขึ้นอยู่นะ ล่าสุดวันนี้ปรับตัวขึ้นอยู่ที่ 2 บาท 50 สตางค์นั่นเองค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า บ๊ายบาย